สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันที่ มาริโอ้มอเตอร์ สาขานิมิตใหม่นะคะ วันนี้มีการส่งมอบรถเป็น Toyota Vios นะคะ ปี ศูนย์เก้า สีแดงแรงฤทธิ์ฝากระโปรงดำด้วยแต่งมาเล็กน้อยเนาะ โอเค ค่ะทำความรู้จักกับลูกค้าดีกว่าว่าอะไรทำให้ลูกค้าตัดสินใจมาซื้อรถกับ มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ สวัสดีค่ะแม่ไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องคะ วันนี้แม่ไก่เล่าให้ฟังหน่อย วันนี้พาลูกมาออกรถกับ มาริโอ้มอเตอร์ เป็นยังไงบ้าง เล่าความรู้สึกหน่อย
<laughs> การต้อนรับของพนักงานดีมากค่ะ ดูแลลูกค้าดีมาก ขนาดว่าเรารับเงินสด แม่เป็นคนค้ำลูกเป็นคนซื้อ รับเงินสดทั้งคู่ ทาง มาริโอ้มอเตอร์ ยังทำให้เราผ่านจนได้รับรถ
โอเค โอ้ย
<laughs> ในวันนี้ดีใจมากค่ะ
เป็นความดี จากคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสาม นะคะ มาค้ำกับคุณลูกก็สามารถที่จะออกรถได้
<laughs>
ก็พอเราก็พยายามนะ ทำงานก็คือ
ค่ะ
ความร่วมมืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่า อ่า ทางเต็นท์ทำงานไปฝ่ายเดียวก็ไม่สำเร็จนะคะ ก็คือต้องขอบคุณลูกค้าเช่นเดียวกันที่ให้ความร่วมมือในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
วันนี้ก็ดีใจกับคุณแม่ด้วยที่มาออกรถกับเรานะคะ ยังไงก็ขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆนะ
ค่ะ ค่ะลูกค้าคนไหนสนใจก็เชิญมาที่
ขอให้แบบ เออ
มาริโอ้มอเตอร์ ได้นะคะคลองเจ็ดค่ะ
โอ้ยขอบคุณ โอ้ยขอบพระคุณมากเลย เกือบจะลืมเห็นไหม เกือบจะลืมฝากรีวิว โอเค ขอบพระคุณมากยังไงก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ